อยากหน้าเด็กยกมือขึ้น ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะมาซ่อนอายุแล้วก็ยืดความอ่อนเยาว์ให้กับผิวกันแล้วค่ะ ตามวัยเลยนะคะ หน้าเนี่ยไม่กระชับค่ะหย่อนคล้อยแล้วก็ริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็เริ่มตามมาแล้วนะคะ แต่มีตัวช่วยก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ NuSkin ageLOC Tru Face Essence Ultra นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มอีลาสตินให้กับชั้นผิวของเรานะคะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยไม่หย่อนคล้อยค่ะ แล้วก็ยกกระชับลดเลือนริ้วรอยต่างๆตามวัยที่ตามมานะคะ ที่สำคัญค่ะ ไม่ทำให้เกิดอาการแพ้นะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยแอนเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเลยค่ะ แต่ว่าใช้เจ้าตัวนี้แล้วเนี่ยไม่แพ้เลยค่ะ เราก็บิดค่ะ เราก็วอร์มค่ะ แล้วก็นวดขึ้นนะคะ ตรงหน้าที่เราแบบว่าหย่อนคล้อยนะคะ ให้กรอบหน้าเราแบบชัดขึ้นอะ รวมถึงหน้าผากด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทำแบบนี้ทุกวันนะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งหลังจากอาบน้ำเนี่ย หน้าเราเนี่ยก็ยกกระชับแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมีผิวหน้าอ่อนเยาว์แล้วก็ลดอายุให้กับผิวแบบนี้นะคะ ไปหาทดลองใช้กันเลยนะคะ